อิสระชน บนถนนมิตรภาพ อิสระชนนั้นเป็นเช่นไร ช้าอยู่ใหญ่เชิญมาล่าฝัน มัวแต่คิด หมดสิทธิ์คว้ารางวัล มามะมาปั่นจักรยาน จักรยานให้คำตอบ ถ้ารักชอบชวนมาตามฝัน ระยะทางใกล้ไกลไม่สำคัญ มามะมาปั่นจักรยาน มิตรภาพบนถนนกว้างใหญ่ วันที่ฟ้าสดใสไปล่าฝัน แดดร้อนแรงแผดเผาไม่สำคัญ มามะมาปั่นจักรยาน จักรยานถึงฝั่งฝัน วันที่ฉันเริ่มกล้าแกร่ง มีเรี่ยวแรงไปล่าฝัน สุขภาพกายจิตฟื้นมาพลัน มามะมาปั่นจักรยาน